เรามาอยู่กันที่โครงการ อีส พระราม สอง ค่ะ ห้องเลขที่ สองทับสี่สามสี่ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นห้อง type แบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะ อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวตามมีขึ้นไปชมบนห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โครงการ อีส พระราม สอง ค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมย่านพระราม สอง นะคะ ที่มีบรรยากาศภายในโครงการสงบร่มรื่นค่ะ น่าอยู่มากๆ ให้บรรยากาศเหมือนมาพักผ่อนที่รีสอร์ทเลยค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะ เขายังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลากหลายแห่งเลยค่ะ ทั้งห้างเซ็นทรัลพระราม สอง ค่ะ บิ๊กซีพระราม สอง ค่ะ รวมไปถึงโลตัสพระราม สอง อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ภายในโครงการค่ะ เขาก็ยังมาพร้อมกับ facility อย่างครบครันเลยค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ระบบคีย์การ์ดเข้าออกอาคาร และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวตามมีขึ้นไปชมบนห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือห้องเลขที่ สองทับสี่สามสี่ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นห้อง type แบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะ อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก ตารางเมตรค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้น เจ็ด ของอาคาร B นั่นเองนะคะ จะเป็นห้องแบบ full furnish ค่ะคุณผู้ชม มีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบถ้วนเลย เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโซนห้องครัวค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เขามี built-in ตู้ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ และทางด้านซ้ายมือของมินนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางของค่ะ ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาสามารถกางออกมาทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่โซนของห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ในโซนของตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมี built-in ในส่วนของชั้นวางทีวีไว้ให้ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถนำในส่วนของโซฟามาวางเพิ่มเติมได้เลยตามใจชอบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มุมของห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดประตูบานสไลด์ออกไป รับลมชมวิวที่ระเบียงได้อีกด้วย แล้วก็ระเบียงตรงนี้สามารถทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปชมที่โซนห้องนอนกันค่ะ มาต่อกันที่โซนห้องนอนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม และภายในห้องนอนนะคะ เขาก็ยังมี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าเตียงนอนค่ะ สำหรับภายในห้องนอนนี้นะคะ เขามีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เปิดถ่ายเทระบายอากาศได้ดีค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของกระจกนะคะ ที่สามารถมองทะลุเชื่อมต่อกับทางห้องนั่งเล่นได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ในห้องนอนตรงนี้ค่ะ เขายังมีห้องน้ำนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ไว้ให้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ อีส พระราม สอง โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พระราม สอง ขับตรงไปยังถนนพระราม สอง ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยพระราม สอง ซอย ห้าสิบสี่ แยก สอง ขับตรงไปอีก หกร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจทรัพย์ดีๆแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านๆ ที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ค่ะ วันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้